พอได้เห็นตัวอย่าง Alien: Romulus เมื่อวานนะ ก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเฮ้ย มันกลายเป็นภาพยนตร์ที่ผมตั้งตารอที่จะดูในโรงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จริงๆ Alien: Romulus เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่แบบเกือบจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำลงสตรีมมิ่งแล้วนะเพราะว่ามันโดนคิดโดนทำโดนออกแบบว่าจะลงสตรีมมิ่ง Disney Plus หรือ Hulu นะครับ แบบเดียวกับที่ Prey อ่ะที่เป็นภาคใหม่ของ Predator ทำแต่ว่า Prey เนี่ยของ Predator เนี่ยแม่งสึกประสบความสำเร็จมากๆ ในยอดสตรีมมิ่งในยอดความเรียกร้องจะฉายโรงจัดรอบพิเศษ ฉายโรงเมื่อไหร่คนเต็มโรงแน่นตึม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 กันตลอด ตอนนี้ทางดิสนีย์ทาง 20th Century เนี่ยสตูดิโอเขาบอกไอ้เหี้ย ไม่ไหวว่ะ ถ้าแบบมันมีแววนะเว้ยที่จะทำเงินในโรงมากๆ งั้นไปบอกผู้กำกับหน่อยว่าเฮ้ยมึงกูไม่เอาฉายสตรีมมิ่งแล้วนะ กูฉายโรงเลยแล้วสิ่งที่เขาบอกเนี่ยไม่ได้บอกกันตอน pre-production ไม่ได้บอกอะไรนะ คือบอกกันแบบวันแรกจะถ่ายเอาพวกเราเตรียมพร้อม 5 4 3 2 1 พี่พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วคนจากดิสนีย์ก็เดินมา คุณผู้กำกับครับ หนังของเราเนี่ยจะไม่ได้ลงสตรีมมิ่งแล้วนะ ผมจะเอาเข้าโรง พี่ผู้กำกับก็ครับนั่นคือสิ่งที่พี่เฟดาอาบาเลสนะครับผู้กำกับเรื่องนี้เนี่ยเขาได้รับรู้ก็คือรับรู้แม่งวันที่กูจะฉายวันแรกนี่แหละว่าอ๋อหนังกูได้ฉายโรงเผื่อใครไม่รู้จักพี่เฟเดอาบาเลสนะพี่เฟเดอาบาเลสเนี่ยแกเป็นผู้กำกับสายโหดนะเป็นชาวอุรุกวัยที่ทำหนังสั้นทำอะไรต่างๆมามากมายนะครับแล้วก็มีผลงานที่ผมเรียกได้ว่าโดดเด่นโดดเด้ง ในฮอลลีวูดเนี่ยก็จะคือ Evil Dead ฉบับรีเมคของแซมไรมี่ที่แบบจากติดตลกเป็นโหดสัสๆแล้วก็มีผลงาน original ของเขาเลยก็คือ Don't Breathe ที่เป็นคุณลุงตาบอดถือปืนผมขาวถ้าจำกันได้ นั่นคือ 2 ผลงานที่โด่งดังมากๆของพี่อัลวาเรสของผมนะครับ ก็คือเป็นคนผู้กำกับที่แบบ skill ความโหด skill ความเลือดสาด skill ความลุ้นระทึกเนี่ย ผมให้ว่า 10 เต็ม 10กะโหลกเลยคนนี้แบบแม่งถึงจริงๆนะฮะ โดยแกบอกว่าเนี่ยไอเดียการทำหนังของแกเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มาจากเอเลี่ยนฉบับต้นฉบับนะ แต่มาจากเอเลี่ยนภาคสองคือแกบอกว่ามันมีฉากฉากหนึ่งของเอเลี่ยนนะที่มันโดนตัดแกไปดู delete scene มา มันจะมีว่าเฮ้ยใน colony ของคนที่แบบไปอยู่บนอวกาศเนี่ยมันมีเด็กๆอยู่ด้วยนะเว้ยเป็นเด็กๆตัวเล็กๆ วิ่งอยู่ใน background อะไรพวกเนี้ยมันทำให้แกปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราเล่าเรื่องราวของไอเด็กกลุ่มนี้ล่ะ เด็กที่มันโตอยู่ในสถานีอวกาศอ่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยอยู่บนโลกอ่ะไม่เคยเจอแสงสว่าง ไม่เคยเจอดวงอาทิตย์อ่ะมันใช้ชีวิตอยู่ในยานอวกาศแบบ 100%เลย แล้วต้องมาเจอกับเอเลี่ยนอ่ะ วิธีคิดมุมมองวิถีชีวิตบางอย่างมันต้องไม่เหมือนกับเอเลี่ยนภาคอื่นๆของคนที่เคยแบบไปอยู่บนโลกมาคนที่เคยแบบสัมผัสแสงสว่างไอเนี้ยนี่คือบ้านมันผ่านทุกวี่ทุกวัน มันต้องมีวิธีคิดหรือมีการต่อสู้ที่มันแตกต่างไปจากคนอื่นทั่วไป ซึ่งแกเนี่ยเคยพูดเกี่ยวกับไอเดียนี้ให้ลิลลี่สกอตฟัง เหมือนตอนนั้นนะแกไปประชุมกับลิลลี่สกอตเรื่องอื่นนะ คือไม่ได้ประชุมกันเรื่องของเอเลี่ยนอะไรนู่นนั่นนี่นะ เหมือนกับคุยเล่นๆกับลิลลี่สกอตกับทีมงานลิลลี่สกอตว่าเฮ้ย เนี่ยผมมีไอเดียเนี่ยผมเคยดู Alien ภาค2มันมีฉากเนี่ยผมอยากว่าเออถ้าเป็นไอ้แก๊งเนี่ยไปเจอกับเอเลี่ยนมันจะเป็นยังไงวะพี่มันจะเป็นยังไงก็คุยกันเล่นๆ ซึ่งไม่ใช่ว่าลิลลี่สกอตบอกเฮ้ยน้องโอ้ไอเดียดี น้องทำเลยไม่ใช่นะลิลลี่สกอตก็เหมือนคุยกันเล่นๆอะประชุมเรื่องอื่นอะประชุมงานอื่นแล้วก็คุยกันเล่นๆก็จบกันไป ซึ่งเหตุการณ์ก็ผ่านมาแบบ 2-3 ปี วันหนึ่งครับพี่อัลบาเรสผมก็รับโทรศัพท์มา เบอร์ใครวะเนี่ยไม่คุ้นอ่ะสวัสดีครับว่าไงเฮ้ยอัลบาเรสเปล่า ครับครับพี่ครับพี่เฮ้ยนี่ลิลลี่เอง เฮ้ย มึงจำไอเดียที่มึงเคยคุยกับกูเมื่อ 2-3 ปีก่อนได้ปะอ๋อได้ครับพี่ได้ครับพี่เฮ้ยตอนนี้มันมีคนอยากดิสนีย์มันอยากทำแม่งทำเอเลี่ยนว่ะมึงสนใจกำกับอยู่ไหมซึ่งอัลบาเรสก็บอกไอ้เหี้ยชีวิตหนึ่งจะได้มีโอกาสกำกับเอเลี่ยนกี่ครั้งอัลบาเรสก็บอกคำว่าพี่จะให้ลงสตรีมมิ่งจะเอาลงอะไรผมเอาหมดครับพี่มันก็เลยกลายเป็นที่มาของการสร้างหนังเรื่องนี้ว่ามันเกิดจากการคุยเล่นๆของอัลวาเรสกับลิลลี่สกอตในเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เลยทำให้ตัวละคร ในภาคนี้จะแตกต่างจากทุกๆภาคเลยที่ทุกๆภาคส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่เป็น professional เป็นเหมือนกับคนที่เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งอันนี้คือภาคนี้เนี่ยจะเป็นเด็กอายุ 20 กว่าๆที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรเลยแต่เป็นคนที่โตมาในยานอวกาศ โตมาในโลกที่ไม่มีแสงสว่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาอาจจะมี skill หรือมีความสามารถบางอย่างที่เราไม่เคยเจอตัวละครอื่นๆมีมาก่อนและเป็นการต่อสู้ที่อาจจะเป็นคนละรูปแบบกับที่เราเคยเห็นมาก่อนในทุกๆเวอร์ชันของเอเลี่ยนนะครับถามว่ามีนักแสดงอายุ 20 มีใครบ้างนะครับก็จะมีคุณเคลลี่สแนปที่เขาบอกว่ากำลังดังมาจากคุณนิโซล่าแล้วก็จะมี Civil War ปีนี้ที่เล่นนะครับแล้วก็น้องอิซาเบลล่ามอเซสก็ที่เล่นถ้าเรารู้จักก็คือ Transformer แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นมาดามเว็บแล้วก็จะเล่น Superman Legacy ด้วยก็จะเล่นหนังเรื่องนี้แต่บอกไว้ก่อนนะครับแม้ว่าแรงบันดาลใจเนี่ยจะได้จากภาพหรือรูปจาก Alien ภาค2เนี่ยแต่ว่าตัวหนังในตัวหนังเนี่ยจะดำเนินเรื่องอยู่ระหว่าง Alien ภาค1กับ Alien ภาค2นะแต่ว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยอัลบาเลสบอกว่าจะไม่ขัดแย้งกับ Alien ภาคไหนๆเลยคือไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยกูทำภาคนี้คือกูลบภาคอื่นออกไปเลยกูเป็นจักรวาลใหม่ไทม์ไลน์ใหม่เขาบอกไม่ใช่สำหรับเขาเนี่ยเขารัก Alien ทุกภาคอย่างเท่าเทียมแม้กระทั่ง Covenant ภาค 3 ที่ทุกคนไม่ชอบสำหรับเขาเขาสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ขัดแย้งกับใครเป็นการเคารพ Alien ทุกภาคคือไม่มีการแบบว่าเป็นไทม์ไลน์ใหม่เป็นโลกใหม่เป็นมุมมองใหม่คือไม่มีเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเอเลี่ยนแล้วคุณจะดูไม่รู้เรื่องนะคือคุณยังดูรู้เรื่องอยู่ต่อให้คุณ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Alien นี่คือ Alien เรื่องแรกที่คุณได้ดู คุณก็ยังดูรู้เรื่องอยู่ดีนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟน Alien เนี่ยคุณก็จะกลายเป็นคนขี้รำคาญซะหน่อยเพราะคุณก็จะเห็น Easter egg ตรงนู่นตรงนี้ตรงนี้เต็มไปหมด แต่ว่ามันจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญของเรื่องนะครับ ในส่วนตัวของ Alien ตัวของการสร้างของ Alien เนี่ยพี่อัลบาเลสของผมเนี่ยก็โทรไปหาทีมที่เป็นคนดูแล Alien ทำ Alien ภาค2พี่ยังทำงานนี้อยู่เปล่าอ๋อทำทำทำพี่ใช่คนที่ทำ Alien ภาค2ใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่น้องว่าไง ผมอยากให้พี่รวมทีมที่ทำ Alien ภาค2ทุกคนอ่ะ ช่วยมาทำงานเรื่องนี้ให้ผมหน่อยได้ไหม พี่ๆก็แบบ มึงเอาจริงดิเฮ้ยเจ้าพี่ครับพี่ ยุคนี้เขาใช้ CG กันแล้วนะ ผมไม่ใช้ CG ครับพี่ ผมจะใช้ทีมเดิม แล้วเชื่อไหมครับว่าทุกๆคนที่เคยทำ Alien อายุ 20 กว่าๆก็กลับมาทำให้กับอัลวาเรสในภาคนี้คือ Alien Romulus ก็คือคนที่เคยเป็น puppeteer คนที่เคยออกแบบ คนที่เคยใส่ชุด คนที่เคยเคลื่อนไหวต่างๆ มากมายที่เป็นเทคนิคแบบคลาสสิกที่ทำกับ Alien ภาค 2 เนี่ย ก็กลับมาทำอีกครั้งคือทีมเดียวกัน คือเขาบอกว่าคนนั้นอะตอนทำเวอร์ชันนั้นอะอายุ 20 กว่าๆแต่ตอนนี้เหมือนอายุ 40-50 กันแล้ว แต่ละคนจากที่เคยเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยตอนนี้ทุกคนก็เปิดบริษัทของตัวเองอีกแล้ว ก็เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่การสร้างหนังแต่เป็นการแบบกลับมาเจอกับกลุ่มเพื่อนกันอีกครั้งของทีม Alien ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ว่าพี่อัลเบเรสของผมเนี่ยนะครับมันก็แกก็ไม่ได้ เกลียด CG นะ คือแกก็บอกว่าฉากไหนที่ต้องใช้ CG อ่ะ แกก็ยัง ใช้ CG ช่วยได้ แต่แกบอกว่าแต่ต่อให้ไม่เติม CG อ่ะก็ยังดูรู้เรื่องอยู่ คือไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบฉากที่ไม่มีอะไรเลย มันแบบ green screen อย่างเดียวจนดูไม่รู้เรื่อง คือเหมือนกับว่าเทคนิคต่างๆ ก็อาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์100%มันอาจจะ CG มันจะช่วยเติมตรงนี้การเคลื่อน movement ตรงนี้ แต่ว่าแกบอกว่าต่อให้ไม่มี CG แม้แต่ฉากเดียวในหนังเรื่องนี้ก็ยังดูรู้เรื่องเพราะมีเทคนิคการ puppeteer animateer อะไรนี้ แล้วแกบอกว่าในเรื่องนี้แกได้มีโอกาสที่จะไปควบคุมสัตว์ประหลาดตรงนี้ด้วย แม่งมันแม่งทำถึงแม่งทำถึงจริง ๆ แล้วก็กลับไปสู่ความคลาสสิก แล้วก็เวอร์ชั่นที่แกให้ลิลลี่สกอตอะซึ่งเป็นผู้สร้าง Alien ภาคแรกดูอะแกก็บอกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มี CG นะ เพราะว่า CG มันต้องทำที่หลัง และขนาดว่าไม่มี CG อะลิลลี่สกอตแกบอกว่าโอ้หนังแม่งโคตรมันเลยว่ะหันมาบอกแกเชี่ยหนังแม่งโคตรมันเลยว่ะนั่นคือสิ่งที่แบบพี่อัลวาเรสเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนของความโหด คุณอาจจะรู้สึกเฮ้ย มันจะโหดปะวะ Alien มันจะโหดปะวะเขาบอกว่าในตัวอย่างมันจะมีฉากหนึ่งที่เป็นฉากที่เราเห็นว่าเป็นรอยเลือดอยู่บนเตียงนอนใช่ไหมนั่นคือฉากที่น้องอิซาเบลล่าเขาไปถ่ายทำแล้วเขาบอกว่าตอนที่เขาดูฉากเนี้ยใน iPad อะตอนที่เขาดูฉากเนี้ยเล่นใน iPad อยู่ แล้วจะมีคนแบบเหมือนทีมงานเนี่ย แบบว่ามุงดูอยู่ด้วย คือคนอาจจะไม่ได้แบบไปเห็นฉากนั้นใกล้ๆทุกคนใช่ไหมทีมงานบางส่วนอาจจะแบบดูเธอก็พยายามดูฉากนี้ใน iPad อีกทีที่เธอเล่นไป เธอบอกว่าตอนที่เธอดูอยู่อ่ะคนที่ดูรอบๆอยู่ที่บ่าเธอจะขอดูด้วยอ่ะหันหน้าหนีกับความโหดของฉากนี้ ซึ่งบางทีถ้าเป็นคนอื่นอ่ะหรือเป็นผู้กำกับคนอื่นอ่ะผมจะบอกว่าโอ้ยสัตว์มึงโม้มึงโม้แน่ๆมึงไม่มีทำหนังโหดขนาดนั้นออกมาได้หรอกกูดูมาตั้งเยอะแล้วมึงจะทำอะไรแต่คือพี่อัลบาเลสเนี่ยเขาทำ Evil Dead ไงและหนึ่งในฉาก Evil Dead ที่แม่งเหี้ยหาสตาร์ที่สุดนะคือฉากตัดลิ้น ซึ่งเป็นความรู้สึกผมเหมือนกันที่แบบผมดูในโลกผมไม่อยากจะหันไปดูอ่ะเพราะมันน่ากลัวมากๆแล้วแกบอกว่า ภาคนี้แกคิดค้นฉากโหดที่ไม่เคยมีหนังไซไฟเรื่องไหนหรือหนังแฟนตาซีเรื่องไหนทำมาก่อนแล้วแกรู้สึกว่าแกภูมิใจมากเพราะมันเป็นฉากที่แบบแกรู้สึกว่าโอ้โหมันโหดแล้วก็เป็นฉากอีฉากที่น้องแอนนาเบลล่าผมเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคนไม่กล้ามองคือแบบแกรู้สึกว่าแกไม่เคยสร้างฉากอะไรที่มันแบบว่าไม่เคยมีใครสามารถทำแบบนี้กับเอาเอเลี่ยนมาทำแบบนี้หรือไซไฟหรือไหนทำแบบนี้มาก่อนแล้วแกรู้สึกว่าแกภาคภูมิใจมากที่ฉากนี้ทำได้สำเร็จนะแกก็เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นหนังยังไงก็คงความโหดไว้ได้อยู่ในโลกของเอเลี่ยนเป็นเด็กวัยรุ่นที่คุ้นเคยกับยานและไม่เคยกลับโลกต้องมาเจอกับเอเลี่ยนที่อาจจะโหดกว่าเดิมโหดน้อยกว่าเดิมไม่มีใครรู้แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ถูกกว่ามันก็ติ๊กถูกทุกช่องที่ผมสนใจอะว่ามันเป็นงานที่กลับไปสู่ความคลาสสิกโดยแท้จริงกลับไปสู่การไม่ต้องมี CG เป็น puppeteer เป็นการแบกร่างมีความสยองขวัญมีความน่ากลัวแล้วมากับผู้กำกับที่ผมรู้สึกว่าเขารู้ว่าทำให้คนขยักขยงเขารู้ว่าคนทำให้คนกลัวได้ยังไงโดยที่แบบเห็นกันจัดๆไม่ใช่กลัวแบบแน่แน่ตุ้งแช่แบบที่เราเคยเห็นแต่มันคือความกลัวแบบมึงมีหนังที่ตัดลิ้นให้กูดูแล้วเพราะฉะนั้น <laughs> เฮ้ยกูก็เชื่อแหละว่ามึงทำได้โหดจริงๆนะครับก็อีกหนึ่งหนังที่รอดูมากๆกับ Alien Romulus เข้าฉายน่าจะประมาณเดือนสิงหาคมอีกสักพักใหญ่ๆเนาะความน่าดูสำหรับผมอะก่อนที่ดูตัวอย่างเฉยๆอาจจะประมาณ 3.5 4 เต็ม 5 แต่พอได้อ่านเบื้องหลังพอเห็นเบื้องหลังพอเห็น detail ต่างๆก็ต้องยอมรับว่าสำหรับผมนะเวลานี้ Alien Romulus คือ 5 เต็ม 5 เลยครับความอยากดูคือพุ่งจี๊ดมากๆก็มาจากพี่อัลบาเลสเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็ไอเดียความต้องการจะกลับไปสู่ความคลาสสิกความเป็น puppeteer ของแกมันทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละคือเอเลี่ยนที่เราอาจจะคาดหวังกับมันได้มากๆครับอ่ะคิดยังไงให้คะแนนความน่าดูเท่าไหร่เต็ม 5 ก็ลองมาเมาท์มอยกันได้นะครับคุณเม็กซ์บอกว่าผมว่าดีนะที่บอกก่อนถ่ายเพราะหนังตั้งใจ ทำมาฉายสตรีมมิ่งตั้งใจทำฉายโรงผมว่ามีความต่างในบางอย่างอยู่ ผมว่าไม่ต่างคือถ้าบอกตั้งแต่ pre-production อาจจะแบบทำ production ใหญ่ขึ้นได้แต่บอกวันแรกที่ถ่ายก็คือกูเตรียมตัวมายังไงก็ต้องถ่ายไปอย่างนั้นนะครับคุณเมกบอกว่าคิดว่า Alien Romulus จะได้เรทอะไรครับผู้กำกับจอมโหดขนาดนี้ก็เรท R อยู่แล้วครับเรท R อยู่แล้วนะครับ คุณแมทบอกการมาของ Alien Romulus แล้วประวัติ engineer ที่ปูมา Prometheus คงไม่เล่าแล้วสินะ คงไม่เล่าแล้วครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็ไม่ทำอะไรที่มันต่อต้านภาคที่คนอื่นสร้างไว้นะ